สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องนะนภัชชาชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อยู่ที่ซอยชุนหงอำเภอเมืองนะคะ นี่จะมาพามาร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณพี่อ้อยนะคะ สวัสดีพี่อ้อยด้วยนะจ๊ะ กำลังแบบทำ <laughs> ร้านนี้นะคะ ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เนื้อสด ลูกชิ้นตับสบายนะคะ หมูหมักก็มี ธรรมดาสามห้า พิเศษ ห้าสิบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่อ้อยทำนะคะ อันนี้กินนี่นะคะ อ่า อืมอันนี้เป็นหม้อเนื้อเปื่อย
ของผมเอาธรรมดา แล้วก็เส้นหมี่ลูกชิ้นเอาไม่เอาน้ำมัน
ใส ใสก็ ร้านนี้หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ขายเวลาเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม แต่ถ้าหมดก่อนก็คือไม่มีนะคะ อ่า กระเทียมเจียวเองเลยไหมคะพี่อ้อย
อะไรจ๊ะ
กระเทียมเจียวเอง
เจียวเองจ้ะ
โอ้ร้านนี้กระเทียมเจียวเอง เหมือนพริกจะคั่วเองด้วยนะ
ใช่คั่วเองปั่นเอง
โอ้ อร่อยอะค่ะพริกส้มอะไรปั่นเองเลยนะคะร้านเนี้ย ทำเองหมดเลยโอ้หมูป่วยก็ขายดีนะคะเนี่ย อ่า พี่อ้อยก็เอ่อลวกผักอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีแผนกใส่ พวกหมูใส่อะไรอย่างนี้นะคะ
มีแห้งของโจ๊กถุง
อืม อย่างนั้นเรียกว่าอะไรอะจ๊ะ
ลูกชิ้นลวก
อ๋อลูกชิ้นลวกนะคะอ่า มีทั้งหมูเปื่อยเนื้อเปื่อยนะจ๊ะอ่า น้ำนี่แบบเข้มข้นมากอะ นี
น้ำนะ
่
ใส่ตับด้วย
อันนี้หมูค่ะลูกชิ้นนะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ พี่อ้อยน้ำสองหม้อนี่เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันหมูก็ส่วนหมูเนื้อก็ส่วนเนื้อต้มแยกแยกหม้อ
อ๋อ ป้าอ้วนพี่อ้วนแยกพี่อ้อยแยกหม้อนะคะ
เผื่อคนไม่กินเนื้อไง
อ๋อ อ่า พี่อ้อยเขาแยกหม้อนะคะหม้อหมูก็หม้อหนึ่งหม้อเนื้อก็หม้อหนึ่งเผื่อใครไม่กินเนื้อค่ะ ลูกค้าก็จะมาสั่งที่หน้าร้านหรือว่าจดก็ได้นะคะทางร้านมีแบบเป็นจดนะคะ
งั้นเป็นหมู มีหมูตุ๋นหมูเปื่อยเนี่ยหมูตุ๋นก็หมูเปื่อยอย่างเดียวกัน
หมู มีหมูตุ๋น อ๋อหมูตุ๋นกับหมูเปื่อยอย่างเดียวกันนะคะ
ธรรมดาธรรมดา
เกาเหลาธรรมดา
อ๋อถุงให้พี่หน่อย เฮ้ยตะกี้นี่แห้งไปเอ้ยเนื้อไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วเนื้ออะไร ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ อ้าวไม่รู้ว่าเนื้อ
น้ำซุปหอมมากค่ะร้านนี้ โอ้ เห็นกระเทียมเจียวน่ากินมาก ก็มัดใส่ถุงนะคะ เส้นหมี่ขาว เส้นใหญ่นะคะ อ๋อ มีเส้นบะหมี่อะไรไหมคะพี่อ้อย
ไม่มีค่ะมีแค่สามเส้น
อ๋อ มีสามเส้นนะคะ โอ้โห อ่า เป็นร้านเด็ดของนครสวรรค์เลยนะคะ เนี่ย <laughs> มาเที่ยวนี่ก็อย่าลืมร้านนี้เลยนะคะ ซอยชุนหงจ้ะ
อยู่ตรงข้ามกับพาค่ะ
ตรงข้ามกับพาสารนะคะ
เคยไปยังคะค่ะ
เคยไปแล้วค่ะฝั่งตรงข้ามกับพาสาร
เนี่ยเราขึ้นเรือไป
อ๋อมีบริการเรือด้วยเหรอคะ
มีเรือยี่สิบบาท
อ๋อ เรือยี่สิบบาทนะคะ นู่นค่ะ ตรงข้ามนะคะ ก็คือเดินลงไปเป็นเรือนะคะ ก็จะข้ามไปตรงฝั่งพาสารค่ะ พาสารก็เหมือนเป็นเอ่อแลนด์มาร์คของนครสวรรค์ เป็นจุดศูนย์รวม เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ค่ะ เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะคะ หรืออยู่ที่จุดพาสารนั่งเรือมาได้นะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ <laughs> สวัสดีค่ะแม่แม็ก <laughs> ค่ะ เออโมเพิ่งรู้นะคะ เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกัน
ขึ้นเรือไปเห็นเลย เนี่ยเดินขึ้นไปที่บันไดนะเห็นเลย
อ๋อ จ้า อ่า
เรือธรรมดานี่เป็นเส้นเล็กเนื้อรวม
เส้นเล็กเนื้อรวม อ่า สามห้าค่ะนั้น
อ่า
อ๋อ อืม น่ากินมาก
นู่นก็ได้นี่ก็ได้
มาแล้วตังเดียว
นั่งได้หมดเลยจ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าขาประจำหมดเลยนะคะ เนี่ย
มีจอนก็มี
<laughs> ดอนก็มีจำก็มี อ่า
ไก่แห้งนะเปิดพิเศษเลย
ก็มีลูกค้าแบบมาสั่งเรื่อยๆนะคะ อันนี้รวม
เส้นเล็กเนื้อรวม
ค่ะ โอ้โห น่ากินมาก
นี่เล็กหมูรวม
ๆ การลวกเนื้อใช่ไหมคะ
จ้ะเล็กหมู เอาใส่ เอาแค่หมูด้วย
น่ากินมากค่ะ หมูกับเนื้อนี่อันไหนขายดีกว่ากันคะ
พอๆกันลูก
พอๆกันเลย
จ้า
น่ากินมากฉ่ำมากค่ะ สบายอะไรก็มีนะคะ ก็จะมีการปรุงด้วยนะคะ
แฟก็ทำได้นะพี่
มีซีอิ๊วขาว มีซอสนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันที่เจียวเอง มีกากหมูนิดหน่อย ผักชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อนะ
อ่ะ
เนื้อรวม เนื้อรวมด้วยเนื้อเปื่อยเนื้อรวมด้วยเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย เอาเนื้อเปื่อยอย่างเดียว เนื้อเปื่อยสบาย สบายเสร็จก็สั่งเลยค่ะ
วันหนึ่งขายได้กี่ชามอะคะ
ประมาณห้าหกร้อยชาม
ห้าถึงหกร้อยชามนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณพี่อ้อยแห่งนี้นะคะ เพื่อนๆ
สามชามค่ะ
อ่า
ไปนั่งนู่นได้เลยพี่ร่มดีน่ะนั่งได้ไม่เป็นไรร้านพี่อู๊ดนะน้ำร้านอร่อย บนสาม มีเนื้อเปื่อย
หมูเนื้อเปื่อย
พิเศษเอง พิเศษอะเอง ใส่ผักได้นะ
อันนี้พิเศษห้าสิบนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกค้าหน่อยค่ะ บ๊ายบาย ทางร้านมีเพจด้วยนะ เดี๋ยวโมแปะไว้ให้